สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
หมอพานนะ
ค่
สวัสดี
ครับผม
ะ
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจแล้วก็ตามแนวทางของหมอพานนะครับผมก็คืองวดก่อนหมอพานให้สอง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 แปดเนาะ
สองสองแปด
ออกสองสองห้า
เออ
เกือบถูกสามตัวโต๊ดนะครับ
เกือบถึงสามตัวตน
มีคนเขาถูกบ้างไหมครับหมอพานเลขตัวนี้
ก็ถูกเยอะกันอยู่นะ
อืมครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวให้หมอพานยกหลักฐานเก่าให้ดูหน่อย เลขมีแค่สองตัวเองเนาะ ใช่ไหมครับหมอพาน
นี่เนาะ
สองสองแปดกับแปดเจ็ดเลขมีแค่นี้
แค่นี้ครับ
โอ้ครับครับผมจำได้เลยว่าเลขตัวนี้ปู่พญานาคท่านมาบอกปู่อนันต์ใช่ไหมครับ
ปู่อนันตนาคราช
ท่านท่านมาบอกยังไงนะครับหมอพาน
ก็ <coughs> วันนั้นเป็นมันไหว้ครูวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาเนาะ ไหว้ครูเสร็จแล้วล่ะตอนช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองตอนเช้าตู่ จะพากันเดินทางไปที่อ่าเขาไปปัด
ครับ
ตอนช่วงนั้นพอดีตื่นขึ้นมาแล้วก็ ก่อนตื่นก็ฝันฝันว่ามีปู่ปู่อนันตนาคราชมาบอกว่า สองสองแปด
ครับ
ฝันฝันเห็นตัวเลขเลยขึ้นเลยสองสองแปด
อืม ครับครับผม
อืม
ได้ยินเป็นเสียงเลยใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ค่ะได้ยินเสียงเลย
เหมือนเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ได้ยินหรือว่าก่อนหน้านั้นหมอพานก็เคยได้ยินเหมือนกัน
ได้ได้ยิน อ่าได้เห็นตัวเลขเนี่ยบ่อยบ่อยบ่อยครั้งอยู่
ครับ
ที่ถ้าได้ไป ภาวนาที่อาสม อำเภอประโคนชัยอ่ะ
ครับ
บ่อยบ่อย
ไปก็คือไปภาวนาตอนไหนก็จะได้ยินเสียงปู่ตลอด
ใช่ถ้าไม่ได้ยินเสียงตรงทางแว่วหูแว่วหรือว่าจะเข้ามามาทางฝัน
ครับ
มาเข้าฝัน
ครับ อืมก็คือถ้าวันไหนเราถ้างวดไหนเดือนไหนเราไม่ได้ไปปฏิบัติเนี่ยปู่ท่านก็จะไม่ได้มาบอกก็คือจะบอกเฉพาะเวลาเราไปปฏิบัติใช่ไหมครับ
ก็ช่วงช่วงไหนที่มันอารมณ์มันค้าง
ครับ
สมาธิมันได้
ครับ
ตอนกลางวันก็อาจจะได้อาจจะมาบอก
อืม
เผลอๆก็ขับรถไปเจออ่าบนท้องฟ้า
ครับ
ก้อนเมฆก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เห็น
ครับ
อ่าอย่างนี้ อ่ามองไปปุ๊บหรือว่าขับรถไปทางไหน ในใจมันจะมีตัวเลขขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยบางครั้งนะ
ครับ ครับ ก็คืองวดนี้ถูกสองสองงวดก่อนหน้านั้นนะไปเห็นเลขสามเจ็ด
ใช่สามเจ็ด
สามเจ็ดนี่เห็นขึ้นที่ไหนครับหมอพันธุ์
อยู่บนหลังคาอยู่เพดานหลังคา
ครับ
อ่าที่อาสม
ครับ
เป็นกระท่อม ข้างๆสระน้ำเกาะเศรษฐีอ่ะ
ครับก็เห็นเลขสามเจ็ดก็ออกสามเจ็ดล่าง
ใช่
งวดนี้เห็นสองสองอีกออกสองสองล่าง
อ่า ใช่
อืมครับครับผมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งนี้เนาะที่ว่าปู่ท่านมาบอกก็คือเป็นหลายครั้งแล้ว
หลายครั้ง
อืมหมอพันธุ์ลองเล่าประสบการณ์ให้หน่อยได้ไหมครับว่าเวลาปู่ท่านมาสื่อสารกับหมอพันธุ์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
บางครั้งก็มาทางความฝัน จะมีเป็นลักษณะครั้งครั้งแรกที่ฝันก็เห็นเป็นงูใหญ่
ครับ
เป็นงูใหญ่มาเป็นงูสีดำใหญ่มา
ครับ
อ่า ก็มาแล้วก็มาพูดอ่ามาบอกว่า อ่าจะมีคณะหนึ่งนะที่มาจากศรีสะเกษ อันนั้นก็ บอกตัวเลขบอกตัวเลขคือบอกตัวเลขให้ไปดูป้ายทะเบียนรถของเขาที่ คณะที่ทางศรีสะเกษจะมา
ครับ
อ่าประมาณหกเจ็ดที่เจ็ดหกนี่แหละที่จำได้ตอนนั้น
ครับ
อ่า ตื่นเช้ามาก็มาตื่นขึ้นมาก็มาเห็นอ่ารถคันนั้นจอดอยู่ ที่ที่จอดรถของที่อาสมเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถหกเจ็ดพอดีเป๊ะเลยอ่ะมองเออ
อ๋อเหมือนเหมือน เหมือนในความฝันเลย
ใช่อ่าในความฝันเลย คณะนั้นก็มาก็ ไปแปลพอเดินไปดูก็มีคณะหนึ่งมาที่อาสมที่เกาะเศรษฐี
ครับ
พอดีก็ไป แนะนำพูดจากันก็รู้ว่ามาจากศรีสะเกษแล้วก็เป็นลูกสายสายพญานาค
โอ
สายปู่อนั้นตคนาราชด้วย
ครับ ครับผม ก็คือเป็นญาณ เป็นลูกหลานปู่
ใช่
ปู่ท่านก็เลยมาบอกว่าให้ต้อนรับคณะนี้
ใช่
แล้วก็บอกทะเบียนรถด้วยหกเจ็ด
ทะเบียนรถแบบมีมีหกเจ็ดนะ
ครับ
มีแบบว่ามีทะเบียนรถคันนี้จะมีอยู่หกเจ็ด
ครับ
อืมค่ะ
งวดนั้นก็ออกเลยหกเจ็ด
ออกหกเจ็ดเลย
ใช่
อ๋อ ครับ ครับผม สุดยอดเลยเนาะ ปู่ท่านเหมือนจะเป็นลางบอกเหตุมาบอกก่อนล่วงหน้ากี่วันครับหมอพาน
จะแค่คืนเดียว วันนั้นคืนเดียว
คืนเดียวเลย
ใช่คืนเดียวเลย
อ๋อ บอกก่อน ลูกศิษย์ลูกหาจะมาจากศรีสะเกษคืนเดียว
จะมา ใช่คืนเดียวฝันตอนกลางคืนตอนเช้าเขาก็มา
อืม ครับ ครับผม แล้วอย่างอื่นมีฝันเกี่ยวกับปู่บ้างไหมครับ นอกจากเรื่อง เรื่องพวกนี้ครับ
ก็ฝันมีมีบ้าง
ครับ
บางบางครั้งบางคราวที่จะมีคนที่จะ มาช่วยให้ปัดเป่า
ครับ
มาปัดเป่าเขาจะมีโรคนั้นโรคนี้บางทีท่านก็จะมาแนะวิธีการที่จะ ทำยังไงให้คนที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ได้มีอาการเบาจาก อาการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย
ครับ
บางทีก็มาบอกตัวยานั้นตัวยานี้
ครับ
ให้เขาไปหามาให้เขาไป หาไปไปกินไปดื่มกันเป็นสมุนไพรส่วนมาก
อ๋อ ครับผม ก็คือเวลาได้ยิน
อืม
เวลาได้ยินเสียงปู่เนี่ยไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงปู่บอกเลขอย่างเดียว
ใช่
เรื่องอื่นปู่ท่านก็มาบอกเหมือนกัน
มาบอกมาบอกไม่ใช่แค่ตัวเลข
ครับ
แต่ส่วนมากจะเน้นในเรื่องการ ปัดเป่า
ครับ
ในการรักษาปรับสมดุลร่างกายให้กับผู้ที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
อืม
อืม ก็คืองวดก่อนสำหรับแนวทางของหมอพานเนี่ย ก็คือให้มา สองสองแปด กับ แปดเจ็ด แค่ สองตัวแค่นี้นะครับแต่ว่าแอดมินก็ได้ลงคลิปไปนะครับ
อืม
ประมาณกลางๆงวด นะครับผม ก็ท่านผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะเห็นหรือไม่ก็อาจจะไม่เห็นก็ได้เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม นะครับ แต่แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนเห็นนี่เยอะอยู่ พอลงไปก็คนค่อนข้างที่จะดูหลายคนอยู่
ใช่ใช่
นะครับ เพราะว่า งวดก่อนหมอพานก็ถูก งวดนี้ก็มาถูกอีกนะครับ อืม ปู่ท่านมาบอกนะครับ เวลาหมอพานไปอาสมโลค อาสมโลคยาที่ไรเนี่ยจะมีเสียงนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่มีมีตัวเลขให้เห็น
ครับ ก็คือไม่ใช่แค่ครั้งแรก รวมๆแล้วกี่รอบแล้วครับหมอพานที่ได้ยินแบบนี้ครับ
โอ้ตั้งแต่ไปก็ประมาณจะเป็นปีแล้ว ที่ไปที่อาสม
ครับ
ก็เห็นบ่อยเลยนะไม่รู้ว่าไม่ไม่นับจำนวนไม่ได้
อืม
นับจำนวนไม่ได้ในการที่ที่ปู่อนันตราชได้มาบอกในตัวเลขนี้
ครับ ครับ แล้วนอกจากได้ยินเสียงนี่เราเห็นเป็นรูปร่างเห็นเป็นเงาอย่างนี้เคยได้ยินเคยเห็นไหมครับหมอพันธุ์
เห็นเห็นบ่อยที่อาสมเห็นบ่อยมาก
อ๋อ ครับ
เห็นบ่อยบางครั้งเราไปนั่งสวดมนต์เจริญภาวนาที่เกาะเศรษฐีเนี่ยตอนนั้นปลาก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าเสียงเสียงเขาว่ายน้ำเขาเล่นน้ำน่ะดังมาก
ครับ
ดังมากแล้วก็ นั่งนั่งไปอ่ะนั่งภาวนาไปเรามีความรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างหลัง
ครับ
เหมือนมีอะไร อยู่ข้างหลังเราอ่ะ
ครับ
อืมอยู่บ่อยๆ
อืม ครับครับผม ทีนี้ก็เลยว่าอยากจะถามแนวทางของหมอพานงวดนี้งวดนี้ปู่ท่านได้มาบอกหรือว่าได้มาสื่อสารอะไรบ้างไหมครับหมอพาน
อ๋อวันนั้นฝันพอดีเลย
ฝันยังไงครับ
วันนั้นฝันเห็นอาจารย์ไตแล้วก็ รถตู้รถตู้สีดำอ่ะรถตู้สีดำคันใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็มองแวบๆหนึ่งเห็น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 ตัวเลขขึ้น เห็นตัวเลขขึ้น มันมีอยู่สองหลัก เห็นสองตัว
ครับ
เห็นตัวเลขสองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่
อ๋อครับผม
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่ง สองหนึ่งตัวเดียวใช่ไหมครับหมอพาน
สองหนึ่งเขาเขาจะเขียนเขาเขียนไปว่าสองหนึ่งแล้วก็ทับหนึ่งสอง
สองหนึ่งแล้วก็ทับหนึ่งสอง
สงสัยจะให้จะให้เรา อะไรนะ ให้กลับบ่
สอง
เออ
อืมครับ
หนึ่งหนึ่งสองให้กลับ
ใช่ อืมสงสัยจะให้กลับ
นะคะ
อืมสองหนึ่งทับหนึ่งสอง
ให้กลับด้วย อืม
เป็นสองหนึ่งสองได้ไหมครับหมอพันธุ์
สองหนึ่งสองจะมาสองสองอีกแล้ว <laughs>
อืมครับ
สองสองหนึ่ง
ได้นะ อ่าสองสองหนึ่ง
เออ ครับก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่าไม่แน่นะไม่แน่
แล้วทะเบียนรถจริงๆของปู่ไตนี่เป็นทะเบียนอะไรครับ
จำได้ไหม
แต่แต่ไม่ใช่สองหนึ่งแน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่สองหนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดสองหรือเปล่า
เออ
ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ไอ้คันใหญ่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้นะ
ครับ
จำไม่ได้คันใหญ่
ใช่
ครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลขสองหนึ่งที่หมอพานฝันเห็น
ใช่
สีดำ
ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถ
อันนี้ ฝันกี่วันนะคะ
อืม วันนี้ฝันได้ประมาณสัก สองวันแล้วสองวันเนี่ยวันที่น้องน้องนิวจะมา
ฝันหลังจากเลขออกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ฟังหลังหลังจากเลขออก
คืนคืนเลขออก
ครับ
คืนทับงวดเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
สองหนึ่งสอง
ก็สองหนึ่งหนึ่งสองแหละเอาตามที่หมอพานฝันนั่นแหละ
สองหนึ่งกับหนึ่งสอง
สองหนึ่งทับหนึ่งสอง
อืมนั่น
ส่วนตัวหมอพานจะตีเป็นเลขตัวไหนครับ
นี่อยากได้ทะเบียนรถเนาะแต่แต่แต่มันจำไม่ได้ทะเบียนรถของอาจารย์ไตร
ครับก็คือเห็นเป็นรถก็จริงแต่ว่าที่ทะเบียนเห็นเป็นเลขสองหนึ่งทับหนึ่งสอง
ใช่ มันมันมองเห็นเป็นอาจารย์แล้วก็เห็น เห็นอ่ารถ ตัวตู้สีดำ
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลังมองผิวเผินมองเห็นสองหนึ่งทับหนึ่งสอง
อื ครับครับผม สองหนึ่งทับหนึ่งสอง นะครับก็คือเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่อาจารย์ฝันเห็นอย่างนี้
ฝันเห็นอาจารย์ไตรนี่บ่อยอยู่
อืม
หมอคุกก็เคยฝันเห็นบ่อย
ครับครับผม
ถ้าฝันเห็นเนี่ย ไม่เคยพลาด
ครับ
ในเรื่องของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ท่านมี โชคลาภ
ครับ
ในเรื่องโชคลาภมาก
ครับ อืมก็คือฝันเห็นอาจารย์นี่ก็ถือเป็นเรื่องดี
ใช่เห็น
นะครับท่านผู้ชมอืม
เป็นผู้ใหญ่เรื่องดีเก้าสองหนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่เก้า
อ๋อผู้ใหญ่ตีเป็นเก้า
ที่ใหญ่เป็นเก้าเก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่งอ๋อมีผู้ใหญ่
ใช่ อืม
ในฝันมีผู้ใหญ่แล้วก็ยืนอยู่ท้ายรถ
อืม
แล้วก็เห็นทะเบียนรถสองหนึ่งหนึ่งสอง
อืมเก้าสองหนึ่งหกสองหนึ่ง กลับหัวกลับหางไป
อืม ครับครับผม เก้าสองหนึ่งหกสองหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตีจากความฝันของหมอพานเนาะ ผู้ใหญ่ก็ตีเป็นเก้า
อืม
เก้าเนี่ยตีได้สองแบบก็คือคนแก่กับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับหมอพาน
ครับผมใช่
อืมเก้าสองหนึ่งนะครับ อืม เราเห็นว่าหมอพาน <coughs> อีกสักครู่นี่จะมีคนมาปัดเป่าใช่ไหมหมอพาน
ใช่บ่ายสามนัดเขาไว้บ่ายสาม
ครับ
มีปัดเป่าทางออนไลน์
อ๋อจากจังหวัดไหนครับหมอพาน
กรุงเทพหรือเปล่า
กรุงเทพ
กรุงเทพเป็นพยาบาลด้วย
อ๋อเขาว่าเป็นอะไรทำไมถึงมาปัดเป่าครับ
เขาจะ
เขามีสิ่งมารังควาน
เขามีสิ่งมารังควานเขาอยากจะเพิ่ม
แล้วจะเพิ่มโชคเสริม
โชคเพิ่มลาภด้วย ลงหน้าหน้าทองไปด้วย
อ๋อ ครับครับผม อืมแล้วตั้งแต่ลงคลิปไปรอบก่อนที่หมอพานถัก ถักได้อะไรงี้มีลูกค้าเขาให้ถักบ้างไหมครับหมอพาน
ก็มีตอนนี้มีอยู่สององค์
ครับ
ตอนนี้มีสององค์ตอนนี้ก็ถัก
อ๋อถักอย่างงี้ใช่ไหมครับหมอพาน
ไว้ ใช่ถักนี้
ยกสูงๆอีกอีกนิด อ๋อครับผม
อันนี้จะทำเป็นสามห่วง
ครับ
สามห่วงแล้วก็ทำเป็น อันนี้จะเป็นสร้อยข้างบนแล้วก็ทำสามห่วง ข้างล่างก็จะห้อยพระองค์หนึ่ง
อืมครับส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี ต่างจังหวัดเขาส่งมาให้ถักใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่ เอฟ ซี ต่างจังหวัด
อืม ใช้เวลาถักนานไหมครับหมอพานเส้นหนึ่ง
ถ้าแค่เฉพาะองค์นี้ก็ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ถ้าสร้อยเนี่ยครึ่งวัน
อ๋อ
เพราะมันยาวเราต้องถักใช้เวลาหน่อย
ครับ ครับผม อ๋อก็เผื่อท่านผู้ชมท่านไหนเนาะมีเครื่องรางของขลังแบบอยากให้หมอพานเนี่ยถักเป็นสร้อยให้
อืม
นะครับผมเมื่อก่อนหมอพานไม่ได้แค่ถักอย่างเดียวก็คืออัดกรอบด้วย
อัดกรอบอัดกรอบพลาสติก
อ๋อก็คือใส่กรอบแล้วก็ถักให้ด้วย
ใช่ ใช่
นะครับผม
แต่อันนี้ไม่ทำแล้วเพราะว่ารู้สึกมันแพ้แพ้น้ำยา
แพ้น้ำยา
ใช่มันกลิ่นแรงแล้วทำให้
อืม
อาจารย์แปดสามแปด
มันแสบเข้าสมอง
ครับ ก็เลยว่าถักอย่างเดียว
แปดสามแปดหกของรถตู้อาจารย์
อืมครับก็เลยว่าถักอย่างเดียวนะครับเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะให้หมอพานถักให้ก็ให้ติดต่อหาหมอพานได้เลยนะครับผมเนาะก็คือถักเส้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับผมราคาก็ทักมาคุยเอานะครับก็ถือว่าสวยนะครับหมอพานลองยกให้ดูหน่อย
อืม ไม่แพง ครับผม
มีตัวตัวอย่างแบบอื่นอีกไหมครับหมอพันธุ์
เอ่อตัวอย่าง
หรือว่าส่งส่งให้ เอฟซีไปหมดแล้ว
ส่งส่งเมื่อเช้านี่
อ๋อที่ถักเสร็จก็คือส่งไปให้เขาหมดแล้ว
เอามาให้หน่อยเป็น ข้อสายข้อมือ ก็เหลืออยู่อันหนึ่งยังไม่ถักสักถักยังไม่ค่อยเสร็จ
ก็คือจะถักสีดำผสมสีแดงสีเขียวอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอพันธุ์
แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ ว่าจะชอบสีไหนมากที่สุด วันนี้ลูกค้าจะเอาสร้อยเป็นสีดำก็เลยหา แบบฟรีสไตล์เป็นสีดำแดงจะเข้ากันถ้าเป็นสีดำเลยมันจะไม่ไม่ไม่ค่อย
อ๋อครับ
ค่อยสวย เป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้เป็นเขียวกับเหลือง
อันนี้เขียวกับเหลืองแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ก็คืออยากได้สีไหน
เราก็ไม่ได้เก็บไว้เราแค่ถ่ายรูปไว้เฉยแล้วก็ส่งไปเมื่อเช้าส่งไปเมื่อเช้านี่เอง
ครับ อ๋อครับผมก็คืออยากได้สีไหนก็ลองทักมาคุยดูนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเราจะจะถักเชือกติดกับเครื่องรางของขลังที่ เอฟ ซี เขาส่งมาให้เนาะ
ใช่
อืมเพื่อเอาไปเป็นสร้อยไปเป็นข้อมือไปเป็นกำไลอย่างนี้ก็ได้
ได้ได้หมด
ครับท่านผู้ชม
ได้หมดแล้วใคร ที่จะถักก็โทรมาสอบถามว่า ต้องเลี่ยมพระพระองค์นั้นต้องเลี่ยมกรอบมา ก่อนหรือว่าจะไม่ให้เลี่ยมถ้าไม่ให้เลี่ยมก็จะถักเป็นอย่างนี้หุ้มเลย
อ๋อ
ถ้าเลี่ยมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ สร้อยของอาจารย์ไม่ได้มาดู
ครับครับผมถ้าเหลี่ยมแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม ใช่ใช่ถ้าเลี่ยมมามันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งอืมพระก็จะไม่เสียหน้า
อืม อืม ครับก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมเนาะ
อันนี้ก็
แบบนี้ใส่แบบนี้ก็ไม่คันด้วยเนาะสมมติเราสักเป็นสร้อยนะครับท่านผู้ชม
อืมไม่คันเป็นมันเป็นได้ผสมกับเทียน
ครับ
ก็สามารถอาบน้ำใส่อาบน้ำได้ไม่ไม่เปียก
ครับครับผมก็ให้ติดต่อสอบถามหมอพานได้เลยนะครับผมและเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ
ไม่อาบด้วย
เก้าสองหนึ่งใช่ไหมครับที่หมอพานตี
ใช่เก้าสองหนึ่ง
ก็คือฟันเห็นอาจารย์นะครับก็เลยตีเป็นเก้าเนาะ
ฝันเห็นอาจารย์ ใช่เห็นผู้ใหญ่
เก้าสองหนึ่งนะครับแล้วเกี่ยวกับปู่งวดนี้ท่านได้มากระซิบบอกอะไรไหมครับหมอพันธุ์
เมื่อนั้นเนี่ยเออเฮตอนก่อนก่อนที่ ก่อนที่หวยจะออกอ่าก็มีปู่มากระซิบบอกนะบอกแค่สองตัว
ครับ
วันหวยออก
วันหวยออก วันหวยออกสี่แปดว่างั้น
สี่แปด
ใช่แกบอกว่า
อืม
สี่แปดมากระซิบบอก
ครับ อืม ครับมันจะมาออกงวดนี้หรือเปล่าหมอพันธุ์
ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่เหมือนกัน
อืม ครับครับผมก็คือว่าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระซิบนี้ ก็คือส่วนใหญ่มันจะออกนะครับผมแต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงกระซิบอาจจะเห็นเลขขึ้นตามหลังคาตามอะไรอย่างนี้
ออก ใช่มันจะมีขึ้นมาบอกเลยให้ให้เรารู้ว่าท่านมาบอก
อืม อ่ะ
สี่แปด เดือ
อืม เอาไว้ด้วยกันสี่แปด ครับไม่แน่อาจจะตามออกงวดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าปู่ท่านเหมือนจะตามมาบอกที่บ้านนี้ใช่ไหมหมอพาน
ใช่ใช่
อืมครับครับผมแล้วก็อย่าลืมตามแนวทางโค้งสุดท้ายของหมอพานด้วยนะครับเผื่อโค้งสุดท้ายนี้ได้มาหาหมอพานอีกนะครับก็คือหมอพานเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวสุรินทร์กับบุรีรัมย์
ใช่ช่วงนี้จะไปทำนาปัง เพราะว่าน้ำมันลดแล้วจะรีบไปหว่านข้าวนาปัง
อืมครับ ครับ ถ้างั้นก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับหมอกุ๊กไก่ต่อเนาะนะครับเพราะว่าหมอกุ๊กไก่ก็ฝันดีเหมือนกัน เมื่อกี้นั่งคุยกันแวบๆบอกว่าได้เลขเบิ้ลเลขหามไปแล้วงวดนี้ <laughs> นะครับคุยกันไว้อยู่รอบก่อนเนาะว่าไม่เบิ้ลก็หามแน่ๆงวดนี้ปรากฏว่ามาทั้งเบิ้ลทั้งหามเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
สุดยอดมากเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณหมอพันธุ์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางต่องวดของหมอพานนะครับผมยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ